อ่อน เราใช้กะลาอ่อนๆจากลูกมะพร้าวเล็กๆนะคะ
อืม
วันนี้เมนูอะไร
เอานี้แกงไก่กะลาค่ะ
โอ
เนี่ย้ค่ะ แคะตัวนี้ออกมา แกะอันนี้ออกมา แล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นค่ะ
อ๋อ
เราก็จะหั่นเป็นชิ้น อย่างนี้แล้วก็ต้ม7 นาที
แกงไก่กะลา
ตัวนี้ไทยไม่ได้ไหมคะ กิโลละเท่าไหร่ กิโลละ1,000 บาท
ว้าว
เรา
โอ้
เขาเรียกว่ากะลาอ่อนค่ะ
ตายแล้ว
ค่ะ เราต้มเสร็จแล้วเราก็ส่งกรุงเทพ
ตายแล้วทีหลังบอกลูกอย่าเพิ่งไปตัดมะพร้าวทิ้ง
คุณพี่คนใส่มานี่คุณพี่คนใส่ ให้คุณ
แปลว่าต้องต้มก่อน
2 ช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณ
อีกนิดนึง
นิดนึงค่ะ
นิดนึงนิดนึง มา
คุณคนใส่มายืนทางนี้
เอาครึ่งหนึ่ง
ครึ่งกว่าๆค่ะ
เกือบหมดเกือบหมด
เกือบหมดเกือบหมด อันนี้เราเรียกว่ากะลาอ่อน จะแข็ง
เสียง
แปลว่าต้องเอาที่ไม่มี
อะไรอีก
ไม่มี
เนื้อ
เอามา
เนื้อ ถ้าอันนี้เริ่มมีเนื้อแล้ว
เพื่อให้หอม
ผัดให้หอมค่ะ
ผัดให้หอม
อย่าพุ่งใส่นะ อันนี้จะเผ็ดกลางๆนะคะ ให้หอม ให้น้ำมันหอมแล้วเหยออก ไม่งั้นแกงจะขม
1 2 3 นาทีเอา
ค่ะ
ไป
อีกหน่อยไหม
ได้ที่ยัง
แต่เวลาเรา ก็จะเติมน้ำเล็กๆค่ะ ผัดให้หอม
อันนี้เขาเอิ้นขิงหรือค่ะ
ฮะ ฮะ
ค่ะทานสดๆได้
ค่ะพริกนี่ทานสดได้ค่ะ
แต่เผ็ดแบบว่า
แล้วเราใส่กระเทียมใส่ตะไคร้ใส่ข่าใส่ผิวมะกรูด ก็จะออกมาเป็นน้ำพริก แล้วเราก็จะมีสูตรน้ำพริกแกงให้อยู่ด้านนู้นนะจ๊ะ เอากลับไปทำได้ หอมไหม
หอมละ
อันนี้เป็นน้ำพริกแกงของคนตะวันออก
ขาดไอ้นั่นไหมคะ
ค่ะ
ขาดน้ำมันอีกนิดไหม
ไม่ใส่ค่ะ มันจะเป็นแกงป่าน้ำขลุกขลิก
คลุกคลิกคลุกคลิก
ค่ะ
มันจะมัน
แห้งแล้ว
ค่ะ แล้วพอใส่หมวกผ้ากันเปื้อนอีกได้40%ของอร่อยไม่เท่าไหร่เป็น100%ถ้าคอยอีกหน่อยได้กินนะ ก็จะหอมไปอีก20%
เชียร์เด้งไป
อ่า
เอากองเชียร์ด้วยเอา
โบราณ
หิวแล้ว
เหล้าคือ
เชียร์ลงเชียร์ลง
อร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บ
เดี๋ยววนให้โดนกระทะ3 รอบไม่ต้องคน
วน
เอาไก่กองไว้ตรงกลาง
เอาอย่างนี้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 
วนให้โดนกระทะ3 รอบ
โอเคอันนี้คือ
ค่ะ
มันไม่ออกรอบสามรอบแม่ แม่ทุกรอบสามรอบแม่
อัน1 รอบอ่ะ2 รอบอ่ะ3 รอบพอค่ะ
โอ้
แถม
นับ1 ถึง 10ก่อน
รอบกับชีใจตรงกลาง
บอบอบอ ต้องไปเผาใส่ข้างกัน
แม่ค่ะเดี๋ยวเราจะกินอันนี้เหรอคะหรือแม่จะผัดให้ใหม่คะ
มีผัดใส่น้ำค่ะ ใส่น้ำ
หรือไม่ใส่
ไม่ต้องค่ะ แค่นี้อร่อยเลยค่ะ
อ๋อแปลว่า
ไม่ต้องคนนะคะ เวลาใส่น้ำเสร็จแล้วให้อยู่เฉยๆให้เดือด
โอเคอยู่เฉย
คุณแม่อยู่เฉยๆค่ะคุณแม่
ๆแซ่บพอดีเลยไม่เค็ม
ไม่เค็มค่ะ
เค็มไม่ได้เดี๋ยวโรคไตระเบิด
ค่ะ
เนี่ย เพราะว่ามัน
แล้วเราจะมีที่โต๊ะให้เหมือนกัน แบ่ง2 โต๊ะ
มีสองโต๊ะเองเหรอ
ก็เดี๋ยวอันนี้อีกโต๊ะหนึ่ง ต่างหาก เอา2 โต๊ะก่อนนะ เดี๋ยวของในครัวก็มีจังเลยค่ะ
ไม่ ก็อยู่บ้านชอบทำทุกวัน
อีกจานดีมากดีมาก
เป็นการสาธิต
สาธิตแล้วก็กลับไปทำได้เราให้สูตรน้ำพริกแกงด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวถ่ายรูปเอาที่นู่นเลยค่ะ
เหลืออยู่ไหนอยู่ไหน
น้ำพริกแกงเราใส่